เอาส้มตำ
<laughs>
<laughs> เอาละพี่
มันยกยังไงอ่ะบอกหน่อยดิ
สวัสดี
เว้ย
ไอ้เหี้ยเปิดคลิปดีไปไหน
ดีทุกคนกันด้วยนะ วันนี้เรามาเล่น Human Fall Flat กัน ซึ่งก็มันลดราคา ตอนนี้เราอยู่ใน map ในเวิร์กช็อปของ Steam นะ คือมันไม่ใช่ map ของ Original นะ มันคือ
อ่าอ่า
map เนี้ยมันประมาณว่าให้เราหาความลับของเมืองของเมืองเนี้ย มันว่ามันโดนอะไรแบบทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยเข้าใจปะ
โอ้
นี่คือผมไปโหลด
คือเราต้องทำอะไรเนี่ยในแบบเนี้ย
ผมไปโหลดมาจาก Steam อ่ะ มันมันบอกว่าให้หาความลับของเกาะนี้หรือยังไงเนี่ยแหละ
นึก
เฮ้ยกด V ดูชื่อ
เออวะ <laughs> อย่าหวังเลยตกไปเลยไอ้มะม่วง
อ่า
โอ้ย
<laughs> หมดทุกหมดโศก
เอาละพี่เราไปกันเถอะ
ที่ส่วนผสมยาเต้น
ไหนไหนขอดูหน่อยดิ
มึงขึ้นไปชั้นบนเดต้าขึ้นไปชั้นบน
เนี่ย
ไหนอะอ๋อเนี่ยนะ
เราต้องหา ใช่ใช่เราต้องหาชิ้นส่วนผสมยา
เอ้ยนี่ไงกูเจอปลากูเจอปลา
อ๋อ ก้างปลา มีกระดูก มีเห็ด มีหนังสือ มีอะไรวะน่ะ คืออะไรวะหอยเหรอ
มีอาราบัตตา
กับ เอ่อ ขวดยา เห็ดผมเจอแล้วนะ
นั่นแหละบินมาบินมากูอยู่เนี่ย
นี่ไงเห็ด
เดต้ากูได้ปลากูได้ปลา
<laughs> เออว่ะมันเป็นก้างปลาไม่ใช่เหรอ
ใส่เห็ดแล้ว นี่
เฮ้ยตรงนี้มีหอยซิ่งเติ้ลมาดู <laughs> เติ้ล
ไหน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 
เติ้ลมาดูหอยซิ่งดิหอยเด็กแวนหอยหอยไอแบง
เฮ้ยเฮีย
หอยไอแบง
แบง
เราต้องจับมันด้วยเราต้องจับ
โอ้ได้เลย
เดี๋ยวดูดูดูการจับของแคตตี้นะ
มึงเอาอีกแล้วเหรอแบง
อ่าอ่า อุ้ยลื่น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 เติ้ล
เฮ้ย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 อ๋อมัน
มันดิฟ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 
โอ้ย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 
เฮ้ย มันไม่ได้เร็ว มันแค่ดิฟเว้ย
หอยดิบหอยดิบ
เฮ้ย เอาว่ะ
เอ้ยนี่ไงได้แล้วเปลือกหอย
ได้แล้ว ได้แล้ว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  ออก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 
แล้วแล้วจับตัวหอยไม่ได้เหรอ
ได้ เราเอาแค่นี่มันแค่เปลือกมัน
เราเราใช้เปลือกหอยเราใช้แค่เปลือกหอย
เปิดประตูดิ
เปิดไม่ได้ อันนี้มันแค่ประกอบฉากหรือมั้ง
ฮ่า prop
ไปดีกว่า โอ้
คนจริงเขาไม่พูดเยอะกันหรอก
เราเราใส่หอยลงไปแล้ว เราขาดอีกใส่ยาง
ไปจับปลาแล้วจับปลาดีกว่าไปจับกัง
อื
ไอ้น้ำ
ม
เฮ้ยตอนนี้แคตตี้มาจับปลาแล้วน้องๆทุกคนไม่ทำอะไรเลยแคตตี้ตกปลาแล้ว
แยกกันหาของเลยไม่คิดจะเล่นด้วยกันนะ เอาแล้วนี่คืออะไรวะ
อืม
ก็เนี่ยมาด้วยกันเนี่ย
เอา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 ต้องเบี้ยวนัดวะ
กูมาแล้วอะแคตตี้กับก้างปลามาสจันน่ะเติ้ลเอาไปใส่ก่อนเติ้ลเติ้ลปะ
<laughs> ไปเอาไปใส่กันดีกว่าก็คือมันไม่มี
พี่มาแล้ว แคตตี้เอาก้างปลามาใส่แล้ว
ไม่มีเนื้อลงเนื้อเรื่องอะไรเลย
อืมอยู่ดีก็ให้ปรุงยาเนี่ยมารยาทไม่มีอยู่ดีก็มาใช้รู้จักกันหรือเปล่าเอามึงเอาใส่ดิไปมาครับมือยากเหลือเกินเกม
เออ
ลอย เฮ้ย
เออเหลืออะไรกระดูก
เมนูต่อไปเราจะใส่แกตตี้ทีวี
<laughs>
อุ้ย ไปยังไงอะพี่
เฮ้ย อย่า
ไม่ใช่เกาะกู
อ่าเต้นไปก่อนเลยเต้น
อะไรของไปเอง
เฮ้ย เทิร์นโปรไอ้นาง
ปึ๊บ
ไอ้เหี้ยแม่งเกาะกู
อย่ามึงอย่ากอดดิอย่ากอดอย่ากอดปล่อยเทิร์นโปรเขาเล่นก็ได้
อ๋ออ๋ออ๋อไปไปคนทีละคนทีละคนเฮ้ย
ฮึบ อุ้ยเป็นไง
เฮ้ยทำได้ไงวะ
ไอ้นางแคตตี้ทีวี เฮ้ยอย่าดูถูกแคตตี้ทีวีไอ้นางอ้าวบล็อกมันเลื่อน
พี่ ไปก่อนนะ
เดินเออไปเลย
ปึ๊บ
ไปก่อนเฮ้ยมือเดียวอ่ะทาซานว่ะอู้โหนไปโหนไป
สองมือ สองมือ
โหนไปดิมึงจะเหวี่ยงแรงเกินไประวังตกนะเออ
เฮ้ย ปึ๊บ
แคตตี้มาแล้วมาแล้วมาแล้วไอ้นาง
อ้าว อ๋อหิน
ไอ้เหี้ยน่าจะจับขี้อุ้ยกูข้ามเป็นไงน่ากูกูข้ามขั้นอ่ะกูแม่งโคตรเก่ง
มาละมาละอ้าวเฮ้ย
วู้
โดดไม่ถึง
<laughs> ไม่มีฝีมือก็อย่างเงี้ยแหละ
โดดไม่ถึงตลอดเนี่ย
ดูแคตตี้ทีวีไอ้นาง
อะ
แคตตี้ทีวีมาแล้ว
<laughs>
รายการที่คนหน้าตาไม่ดีก็ดูได้วู้เฮ้ยกูมาแล้ว
เฮ้ยรอด้วย
เฮ้ยเอ้ยเอาบาย
ร้อยเป็นเหมือนกู
<laughs> มันกระโดดไปติดต้นไม้ไอ้ไอ้เวนเกมนี้มันวิ่งได้ป่าวะ
ได้ เดินดุกดิกดุกดิกเด้งเดียวไอ้กูเป็นเฮ้ย
เฮ้ยไปแล้วไปไม่รอเลย
เฮ้ย เฮ้ย พี่ช่วยหน่อย <laughs> พี่ช่วยหน่อยช่วยด้วย ช่วยด้วย
นั่นไปเพื่อน
โอ้ย
เฮ้ยเขายัง เอ้ยมือเดียวอีกแล้ว <laughs> อ้าวเต้นระวังตกอ่ะ
เดี๋ยวกูจับขาแม่งเลย
เออกระโดดไปดิฮึบเอาเลย เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
<laughs>
อุ้ย ไปไหนไม่ได้เขายังอยู่อย่างเงี้ย
เอา
มาแล้ว
เฮ้ยเขารอดว่ะ เขารอดว่ะ ไอ้นาง
<laughs>
<laughs> ไอ้เต้นได้ห้อยลงไปแล้ว
บีไปอย่างนั้นไม่ได้ บอกแล้ว
วู้
เฮ้ยมาได้ว่ะกูมาได้ว่ะ
เฮ้ยเขาไม่รอเลยวะพี่ สงสัยเราต้องเตะคนแล้วล่ะนะ
ไม่คิดจะรอเลย <coughs> ไม่คิดจะรอเลยมิตรละ
สงสัยว่าเราต้องเตะคนแล้วเชิญใหม่แล้วล่ะ
<laughs> เออ
อ่า
คลิกแม่งออกจากห้อง
กูมาถึงแล้ว วางสมุดมาแล้วเนี่ย
<laughs> อ้าวไม่คิดจะรอเลย
เออ รอเลยเหรอวะงั้นเราก็ต้องไปทางอื่นแล้วล่ะในเมื่อของแม่ค้าสุดตามขอทาง
เอ้ยคนอะไรหยิบเลย
เออเราเราขึ้นชั้นสามไปเลย ไหนบนนี้มีอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เหม็นมีอะไรให้โดดเลย อยากกระโดดอ่ะ
โคตรยา
เฮ้ยเอาไปดิ
เอา เอาได้เหรอวะมันเป็นของอะไรเนี่ยมันเอาไม่ได้อ่ะ
เออเนี่ยพี่แตะแล้วไม่ได้เอาไม่ได้
ไม่ได้
เอ๊ะ
ดันไอ้นี่เปล่าดันประตูเปล่าเออนี่ไงเติ้ล
เราอาจจะดู
เอ้าดันอ๋อแล้วก็ดันมาที่เดิมเอ้า เอาเอาเอาเดี๋ยวตกนะ
ตรงนี้มัน
เราขาดอะไรเนี่ย
ละ
ตรงไหนเนี่ย อ๋ออ๋อบันบันไดมันหายใช่ปะ
ไม่รู้ดิ
ว่ามันมีทางมันมีทางขึ้นอีกอ่ะ
มันมีให้ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งอะ ไปดีกว่า ไม่คุยแล้วเสียเวลา
อุ้ย นี่อุปกรณ์
อะไร อุ้ย กลัวต้องใช้เอามาก่อนเลย
โอ้โหนี่ไง สลิง
เฮ้ยกูขอไปก่อนแคตตี้แคตตี้ขอประเดิม
พี่หยิบไป
เฮ้ยแล้วมือกูอะไรวะ <laughs>
มาละ
พี่ขอไปก่อน เอ้ย ให้กูไป
ไอพี่เกี่ยวได้แล้วผมพี่เกี่ยวได้แล้วผมจะเกาะขาพี่โอเคไหม
เออได้ได้ไปละเต้นไปละพี่ไปละ
อ่าอ่าอ่า
บายอ้าวอ้าวเดี๋ยวบายอ่ะ
เฮ้ยไปละ เฮ้ย
<laughs> ไม่เห็นสนุกเลย
อืม
นี่เหรอ สมบัติเลยอะ
อะไรกูไม่ได้ทำอะไรเลย ผลงานไม่มีเลย จะได้ออนไหมเนี่ยคลิปนี้
ย่างปลา ออกไปที
นี่ไงออกออกหน้าต่างนี่ไงออกมา
รู้มันต้องลองหน้าต่างแต่คือแม่งมีไอ้เหี้ยขวดยาเดี๋ยวนี้แล้วมันหยิบยาก
พี่เองไอ้นางแคตตี้ทีวีนี่ไงหยิบได้แล้ว
นะ วางโต๊ะ ไป
แคตตี้ทีวีไอ้นางผลงานแคตตี้ทีวี อืมขาดเอ่อกระดูกแล้วก็ แอปเปิล นี่ไงทางสไลด์ของเราแต่
ได้เหรอ
ใช่ป่าวะไม่ใช่ข้างบน
อ้าว
มันอยู่ข้างบนสุดมะ นี่ไงต้องโหนเชือกไปมึงก็เปิดประตูไปดีมายืนแอคขาพ่อมึง
รอเลย
<laughs>
รอ
ไอ้เหี้ยนี่รู้แล้วก็ไม่บอกนะไอ้สัตว์
เห็นว่ามึงรู้แล้วไงก็เลยไม่บอก
เฮ้ย เฮ้ย พี่นัดเฮล
ไปไปยังไงเนี่ย
ด้วย
แล้วตัวละครกูทำอะไรอยู่ นี่คือการยกมือ put your hands up now เอออ้าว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 
นัด
กู put your hands up มาแล้ว
นัด
put your hands up เฮ้ยแคตตี้ทีวีกำเนิดใหม่ราชาวานอน
ไป
<laughs> เฮ้ย
นี่ไงเกาะตรงนั้นดิมึงโหนมาทางนี้
อ้าว
ก็ได้
อุ๊ยปีเตอร์
มึงก็เกาะแล้วมึงก็ดึงตัวเองขึ้นมาจะได้ดึง
<laughs> ว้าว
เออ
น่าได้ดึงหัวกูด้วยนะ
น่าจับไม่น่าจับ
ทุกคน ทุกคน
พี่พี่ต้องยกตัวเองขึ้นมาก่อนด้วยไม่งั้นผมจับไม่ได้
นี่ไง นี่ไง
เอง
นี่ไง กูดึงได้แค่นี้
ไม่ถึง
กูดึงได้แค่นี้ กูดึงได้แค่นี้
ไม่ถึง
อ๋อเฮ้ย
เออว่ะ เออเนี่ยสเต็ป
ปล่อยกู
สเต็ปนี้ สเต็ป สเต็ปนี้
พี่เกาะพี่พี่เกาะตัวผมพี่เกาะตัวผมเดี๋ยวผมจะ
จะดู ไปลงไปลงใจเย็นดิ ฮึบ
เอาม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 าเกาะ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 ตีหนูมา
นี่นี่นี่อ๋อ ฮึบ เอ
เออ
อ
ไม่น่าไม่น่าปล่อยไม่น่าเออ
เออ นี่นี่นี่เออเนี่ยหัวกูขึ้นมาแล้วไอ้นั่นหัวกูขึ้นมาแล้วตะแกะ
นาดวิ่งไม่นาดวิ่งเออ
เออ เออกูต้องปล่อยมือนี้เออ
ปล่อยพี่ปล่อยมือ เออ จับไว้จับไว้
สามัคคี สามัคคีคือพัง
ยกตัวเองขึ้นหน่อยสิวะไอ้เหี้ย
<laughs> มันยกไงอะ spacebar เออ กูกด ดับเบิลยูค้างเลยเนี่ย
พี่ต้องเลื่อนเลื่อนเมาส์เลื่อนเมาส์เลื่อนเมาส์ไปหาตัวพี่อะ
เลื่อนเมาส์ลงเลื่อนเมาส์ลง
เลื่อนมาลงเลื่อนมาลงเลื่อนมาลง
อ๋
เอ
เออ
อ
อ
แองนี้
ไปแล้วไอ้นาง
อะเอ้า
<laughs> เหี้ยแล้วเป็นพิซซ่า ว้าว
เออ
กูนี่มันโคตรเก่ง
ไปไปไป
มันต้องกระโดดกระโดดลงไปทีละคนดิเชื่อกู
กูไหลตกไปแล้ว
คุณพี่
เฮ้ย กูถึงนะ
กูก็ถึง
ว้าว เกาะไว้ก่อน
เฮ้ยเอาว่ะ
กันตก
เจ็บไปละ
อ๋อ นี่ไงเห็นแล้ว เครื่องดีด เดี๋ยวแอปเปิลมาเติ้ล ตอนนี้คือกูไม่รู้ว่าวัดเขาจุดพลุ
ไปแล้ว
หรือฟ้าบ้านกูร้อง ตอนนี้
กูแค่
เออนี่เอามาทำไมวะ
เครื่องดีดแล้วเครื่องดีดมันดีดไปไหน
เอ่อ ไม่รู้ เราต้องเข็นเติ้ลเราต้องเข็น
อะไร ไปแล้วพี่ลาก่อน
ไม่รู้ดิ เออ เดี๋ยวกูลองดึงมึงไปดิ
จริงเฮียพี่ต้องเข็นก่อนไม่ใช่หรอ
ทดสอบยิงครั้งที่หนึ่ง ส่งคนไปดวงจันทร์ ใส่หาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกาะมันเคลื่อนอย่างนี้เลยเหรอ พี่
เออ กูกำลังเห็น ก็เคลื่อน
เอ้ยนี่ไงกูได้
เสร็จเสร็จแล้ว
กูได้กูได้อันนี้มาแล้วเอากูใส่แล้ว
กดปุ่มดิ เฮ้ย ประตูเปิดเติ้ล
เฮ้ยต่ออีกแล้ว
เติ้ล ประตูเปิด
ไปแล้ว เอ๊ะ
อะไรอ่ะ
ไปเร็ว ไม่รู้ลงไปละ
โอ้ เห็นข้างล่าง
อุ้ย
อุ้ย
เอ้ย หนู หนู
เฮ้ยหนูตะหนูตะเภา
จับมัน
เอาฮัลโหลอะไรวะ
อะไรอะไรอะไร บ่นอะไร บ่นอะไร ไอ้หนูเวน
อะไรวะ
ไอ้หนูพูดได้เห
เฮ้ย
เฮ้ยพี่อะไรอ่ะ
รอ
มันจะ มันจะ อ๋อ นี่ไง
Lizard Express Lizard Express อะ
end เดิน จบแล้ว the end มันให้เราทำอะไรเนี่ย
พี่ดูนี่ดิ
มันให้เรากลับไปที่ Human Online แล้วก็ อะไรสักอย่างออนไลน์
อ๋ออันนี้มันจะกลับไปหน้าหน้าเมนูเว้ย
จบแล้วเติ้ลมันจบแล้ว เกมเนี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ไป เราพาไอ้หนูตัวนี้นั่งรถไฟเหาะกันดีกว่า
พี่ อันนี้มัน human only นี่คือเฉพาะคนขอดูหน่อยดิว่าคนมีอะไรปะ อ่าอ่า
อ้าว จบแล้ว